ทางอบต.สองครองนะคะก็มีการลงพื้นที่ค่ะไปเยี่ยมบ้านผู้ป่วยโรคเรื้อรังผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียงนะคะในพื้นที่ตำบลสองครองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ โดยที่องค์การบริหารส่วนตำบลสองครองอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะคุณสุชาติแสวงไวยสยสุขนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสองครองท่านเป็นประธานในการเปิดโครงการเยี่ยมบ้านผู้ป่วยโรคเรื้อรังผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียงพร้อมด้วยทีมงานฝ่ายความรับผิดชอบสังคมโครงการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราเจ้าหน้าที่อสม.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็ไปลงพื้นที่นะคะไปเยี่ยมเยียนผู้ป่วยโรคเรื้อรังผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ตำบลสองครองจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อที่จะให้การดูแลผู้ป่วยนะคะที่ขาดผู้ดูแลและปฏิบัติตัวไม่ถูกต้องได้มีการปฏิบัติตัวให้ถูกต้องนะคะแล้วก็เป็นการประเมินคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยโรคเรื้อรังผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียงด้วยโดยทั้งนี้ก็ร่วมกับนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้ค่ะที่มีความห่วงใยนะคะในการดูแลชุมชนโดยรอบร่วมนำน้ำดื่มและผ้าอ้อมสิ่งของจำเป็นในการดำรงชีพไปมอบให้กับผู้ป่วยโรคเรื้อรังผู้พิการและผู้ติดเตียงที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่ของ จังหวัดฉะเชิงเทราอีกด้วยค่ะ